มาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์สองห้าหกห้ากันดีกว่าครับ สำหรับราศีมังกรนะครับครึ่งเดือนหลังนะครับเรื่องของรายได้ยังแบบอืดๆฝืดๆนิดนึงอาจจะเข้าแต่เข้ายากนิดนึงนะครับอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดอาจจะมีการดีเลย์การผัดผ่อนประวิงเวลาไปนะครับแต่ว่าพอขึ้นเดือนใหม่นะครับก็คือเดือนมีนาหรือสักช่วงเริ่มต้นที่จะเข้าเดือนมีนาคมนะครับเรื่องของการเงินจะเปลี่ยนไปในทางที่เป็นบวกแน่นอนครับราศีกุมนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนนะครับจะมีเรื่องของโอกาสมีโชคมีลาภมีเรื่องของส้มหล่นนะครับเฟงเฮงฟลุกๆอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือได้รับรางวัลอะไรพิเศษหรือเปล่าคือส่งชิงรางวัลเอาไว้นะครับแต่ว่าเรื่องของอย่างอื่นนะครับเรื่องแต่ว่าการเงินที่เป็นอย่างอื่นก็ยังเข้ามาไม่ดีนะครับก็จะบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ระวังเรื่องของการจะมีเรื่องของการการกู้หนี้ยืมสินนะครับการหมุนเงินนะครับการเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นของเอาของไปเปลี่ยนเป็นเงินการจำนำจำนองอย่างเงี้ยยังมีเกิดขึ้นนะครับก็ระวังขอขอขอให้ดูแลเรื่องทรัพย์สินดูแลดูแลบัญชีรายจ่ายของตัวเองให้ดีด้วยละกันนะครับราศีมีนนะครับช่วงเกินครึ่งเดือนหลังนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่สิบหกไปจนถึงยี่สิบต้นๆนะฮะจะมีเรื่องเกี่ยวกับโชคมีโอกาสเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเหมือนหาเงินง่ายขึ้นได้เงินมาง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายก็ยังคือก็อย่างที่บอกคือรายได้ที่เพิ่มเข้ามานะอาจจะไม่พอกับรายจ่ายเพราะฉะนั้นรายจ่ายมันมีมาอยู่ก่อนแล้วหรือรายจ่ายที่มันหนักหน่วงอยู่แล้วรายได้ที่เข้ามาซึ่งมันอาจจะน้อยนิดไม่ได้เยอะมากนะครับก็อาจจะทำให้รายจ่ายมันยังไม่พอจ่ายนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของถามว่าควรจะทำยังไงกับตัวเองบ้างครับผมก็บอกว่าลองทำบัญชีแล้วรายจ่ายดูเราจะได้รู้ว่ารายจ่ายส่วนไหนที่เราต้องมีการประหยัดหรือมีการวางแผนวางผังให้ได้มากขึ้นครับสำหรับราศีเมษนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับผมจะบอกว่ามันเรื่องของรายรับนะครับอาจจะมีเขาจะบอกว่ามีแต่น้อยแล้วกันเอาเป็นแบบว่าเหมือนได้ตามที่เคยตกลงไว้เหมือนมีคนบอกว่าเออจะได้ช่วงนี้จะได้วันนี้ก็อาจจะมีได้มาช่วงนั้นประมาณนั้นนะฮะเขาเรียกว่าได้ตามที่ตกลงไว้แต่ถามว่ามันได้มาเยอะไหมผมก็ใช้คำว่าได้ได้เท่าที่เจรจากันไว้บางคนคือเรียกไปเท่านี้ก็ได้เท่านี้จริงๆคือไม่มากไม่มากไปกว่านี้นะฮะไม่ไม่ไม่ได้มีพิเศษไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรไปกว่านั้นนะครับแต่เรื่องของรายจ่ายต้องระวังคือหลังจากได้เงินมาแล้วช่วงปลายปลายเดือนนะครับอาจจะมีรายจ่ายก้อนสูงรายจ่ายก้อนโตรออยู่บางคนอาจจะเป็นค่างวดรถค่างวดบ้านหรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการประกงประกันหรือว่าเรื่องของรักษาพยาบาลนะครับอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็หนี้สินที่เป็นอยู่นะครับหนี้สินที่เป็นอยู่เรื่องของภาระที่มีอยู่ผมยังใช้คำว่ายังหนักอึ้งอยู่ยังมีอยู่แล้วก็ต้องใช้เวลาในการจัดการกับมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเรื่องของราศีพฤษภนะครับเรื่องของรายได้นะครับผมยังใช้คำว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้าเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีการช้าการยืดนะครับหรือว่าเข้ามาไม่ได้แบบไม่ได้ดีนักอะเหมือนเรื่องสมมติว่ามีการตกลงไว้ร้อยอาจจะเข้ามาสักสิบถึงไม่เกินยี่สิบนะครับแล้วเรื่องของรายจ่ายนะครับก็จะเป็นรายจ่ายให้กับคนในครอบครัวแต่ข้อดีแต่ข้อดีของอ่าราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าการที่เราให้ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือคนในครอบครัวเวลาที่เรา ตกทุกข์ได้ยากหรือคับขันนะครับมันก็จะมีความช่วยเหลือแบบแปลกๆที่เราไม่คิดไม่ฝันนะครับมาช่วยเหลือในยามนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับคือการช่วยเหลือคนแบบคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมากๆจนเกินไปเนี่ยที่จะทำให้ตัวเราบางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดหรือบางทีเป็นการปราณีเรื่องของคนใกล้ตัวมากเกินไปนะครับแล้วบางทีเขาไม่รู้จักพอมันทำให้เรายิ่งยิ่งให้ก็ยิ่งเจ็บใจยิ่งให้ก็ยิ่งเจ็บใจมากขึ้นเองนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับเรื่องของรายรับนะครับยังจะบอกว่าจะมีเรื่องของโอกาสที่ได้จากผู้ใหญ่นะครับมีเรื่องของโอกาสที่เป็นทางการงานโอกาสที่เป็นในการเงินดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีค่อนข้างสูงนะครับมีเรื่องของการให้เกี่ยวกับพวกโฉนดที่ดินนะครับเรื่องของลาภผลรางวัลเนี่ยได้หมดเลยนะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายทั่วๆไปครับใช้เพื่อใช้เพื่อให้รางวัลตัวเองนะครับก็เหมือนเหมือนบางคนนะครับเขาเรียกว่าทำงานสำเร็จแล้วอยากจะให้รางวัลตัวเองอะไรสักอย่างก็จะเป็นออกไปในทางแนวนั้นนะครับเรารับทราบราศีมิถุนนะครับช่วงนี้เกี่ยวกับโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินจะค่อนข้างเป็นบวกนะครับก็คือเหมือนประมาณว่ามีการถ้ามีการขอขึ้นเงินเดือนไว้มีการขอขึ้นตำแหน่งไว้เรื่องของค่าพิเศษค่าจ็อบค่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้ตามนั้นนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ